ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ I am Ekka Channel ครับวันนี้วันเสาร์ที่ 26 กันยายน 2563 ครับวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้างติดตามชมกันได้เลยครับทนายเจมส์มั่นใจไมค์พิรัชต์ได้รับสิทธิ์เป็นพ่อนะครับวันนี้ข่าวนี้ครับ ทนายเจมส์นิติธรครับมาอัปเดตถึงเรื่องการเรียกร้องสิทธิ์ความเป็นพ่อโดยชอบธรรมตามกฎหมายของไมค์พิรัชต์ครับหลังจากที่ดราม่าถาโถมออกมามากมายครับโดยทนายเจมส์บอกว่าตอนนี้ไมค์พิรัชต์สบายดีเรื่องที่ชาวเน็ตขุดหลักฐานขึ้นมา ไม่เป็นผลมั่นใจว่าทางไมค์ได้รับสิทธิ์ความเป็นพ่อ แน่นอนนะครับด้านไมค์และซาร่าก็ได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยครับเรื่อง6ข้อแล้วแต่ว่าจะตกลงกันยังไงครับต้องรอวันที่2พฤศจิกายนนี้นะครับ มาฟังข่าววงการอาหารกันบ้างครับมิชลินไกด์64เปิดตัว3รางวัลใหม่ครับมุ่งสร้างแรงบันดาลใจให้บุคลากรในวงการอาหารนะครับ โอเคมิชลินไกด์2564 ครับเปิดตัว3รางวัลใหม่ได้แก่ Young Chef Award ครับ Service Award แล้วก็ Michelin Green Star ครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เชฟบุคลากรและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมร้านอาหารนะครับผม มิชลินไกด์2564 ครับประกาศเพิ่มรางวัลใหม่อีก3ประเภทในปีนี้คือมิชลินไกด์ Young Chef Award รางวัลที่มอบให้กับเชฟรุ่นใหม่ที่โดดเด่นมิชลินไกด์ Service Award ก็คือรางวัลที่สำหรับบุคลากรให้บริการยอดเยี่ยมครับมิชลิน Green Star คือรางวัลที่มอบให้กับร้านอาหารที่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับสำหรับการมอบรางวัลเพิ่มในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่ามิชลินไกด์ครับให้ความสำคัญต่อระบบนิเวศของร้านอาหารทั้งระบบครับโดยรางวัลดังกล่าวครับมุ่งกระตุ้นให้วงการอาหารและธุรกิจร้านอาหารในไทยเกิดการ พัฒนายกระดับมาตรฐานในทุกภาคส่วนครับอีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรร้านอาหาร ตลอดจนกระตุ้นให้ผู้บริโภคร่วมสนับสนุนร้านอาหารในท้องถิ่นของตนครับโดยเฉพาะในส่วนที่ต้องเผชิญผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยนะครับผมนะ คุณเกวนดอล พูลเน็กนะครับผมผู้อำนวยการฝ่ายจัดทำคู่มือมิชลินไกด์ทั่วโลกครับเปิดเผยว่ารางวัลใหม่นี้ครับแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ใส่ใจแต่คุณภาพของอาหารเท่านั้นครับผู้ตรวจสอบของมิชลินไกด์ยังให้ความสำคัญกับคุณสมบัติที่โดดเด่นทักษะความชำนาญตลอดจนความมุ่งมั่นทุ่มเท บุคลากรและทีมงานร้านอาหารครับในการรังสรรค์ประสบการณ์การทานอาหารที่น่าประทับใจในทุกมิตินะครับผมสำหรับ3รางวัลใหม่ที่มิชลินไกด์เปิดตัวในครั้งนี้ครับ นะก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมก็อันหนึ่งการมอบรางวัลเหล่านี้จะพิจารณาคัดเลือกจากข้อมูลที่สืบหาและจัดเก็บจากการลงพื้นที่โดยการตรวจสอบของมิชลินไกด์ครับนะนายยุทธศักดิ์สุภสรครับผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ครับกล่าวว่ารางวัลใหม่ของมิชลินไกด์จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเชฟและบุคลากรและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมร้านอาหารครับมุ่งมั่นพัฒนาตนเองและดำเนินงานด้วยความใส่ใจในสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นกำลังใจให้พวกเขาเหล่านั้นฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จที่ตามที่ต้องการนะครับโดยรางวัลเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นให้วงการอาหารและธุรกิจร้านอาหารเกิดการพัฒนาและขับเคลื่อนไปในทิศทางสู่ความเป็นเลิศบนพื้นฐานของอัตลักษณ์ที่โดดเด่นแบบไทยครับ และนั่นคือความแตกต่างเฉพาะตัวที่ช่วยสร้างจุดเด่นให้ ประเทศไทยครองความเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับผมนะสำหรับคู่มือแนะนำร้านอาหารและที่พักมิชลินไกด์ฉบับประเทศไทยประจำ 2564 ครับมีกำหนดเปิดตัวช่วงปลายปี 2563 นะครับโดยจัดทำเนื้อหาเป็น 2 ภาษาครับไทยและอังกฤษและมีให้เลือกทั้งฉบับพิมพ์เป็นเล่มและเป็นรูปแบบดิจิทัลครับ ผู้สนใจสามารถคลิกอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมิชลินไกด์ได้ที่ guide.michelin.com/th/th นะครับผมหรือติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับมิชลินไกด์ฉบับประเทศไทยได้ทาง facebook.com/michelinguidethailand นะจ๊ะ แมทภีรนีย์ฟ้องจริงไม่จกตาทนายส่วนตัวเปิดรายชื่อล็อตแรกบอกอย่าหาทำแน่ แมทภีรนีย์ครับนางสาวชื่อดัง ที่ หลังจากออกมาประกาศเตรียมตัวดำเนินคดีและเอาผิดกับบุคคลที่เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงทำให้ชื่อเสียงเสียหายโดยมอบหมายให้ทนายนิด้า รวบรวมข้อมูลเตรียมดำเนินคดีหลังต้อง อดทนกันมา2ปีนะครับผมล่าสุดทนายนิด้านะครับโพสต์รายชื่อล็อตแรกที่เตรียมฟ้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมยืนยันให้เตรียมตีตั๋วเดินทางล่วงหน้าได้เลยถ้าบอกว่านี่คือการขู่ ก็ถือว่าขู่โดยมีทั้งในกทมและต่างจังหวัดนะครับผมโดยทนายนิด้าระบุว่าปูพรมล็อตแรกหมิ่นประมาทดาราแฮชแท็กนะครับนี่เป็นแฮชแท็ก ทำคดีว่าเหนื่อยแล้วมานั่งตอบ inbox เหนื่อยกว่าถามกันจังถามทุกวันพี่คะพี่คะมีชื่อหนูไหมหนูถูกฟ้องไหม นี่ล็อตที่1ดูเอาค่ะจังหวัดไหนบ้างตีตั๋วเดินทางล่วงหน้าค่ะจะได้ราคาดีและถ้าบอกว่านี่คือการขู่ก็ถือว่าขู่ค่ะอย่าหาทำ แฮชแท็กทนายนิด้าแฮชแท็กทนายหญิงสายลุยแฮชแท็กหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ก็เตรียมตัวกันไว้นะครับ ยืนในที่ที่มีความสุขไมค์เคลื่อนไหวทำชาวเน็ตกดไลค์รัวๆครับยังคงเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับสำหรับเรื่องราวของหนุ่มไมค์พิรัตน์นิธิไพศาลกุลครับกับสาวซาร่าคาซิงกินี่ในปมเรื่องสิทธิการปกครองลูกที่หนุ่มไมค์ยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อขอทำหน้าที่ ร่วมกับสาวซาร่านะครับจนนำมาสู่ประเด็นแตกแยกมากมายตามที่เสนอได้ข่าวไปแล้วนั้นครับความคืบหน้าล่าสุดใน Instagram ของหนุ่มไมค์ครับหลังจากเจ้าตัว หายหน้าหายตาไปหลายวันครับก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งครับโดยหนุ่มไมค์โพสต์รูปตัวเองในลุคสุดเท่ครับพร้อมแคปชั่นว่าเราไม่จำเป็นต้องยืนในที่ที่ดีที่สุดหรอกแค่ ยืนในที่ที่ทำให้เรามีความสุขก็พอนะครับผมพอหนุ่มไมค์ลงรูปไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์อาทิพ่อหล่อมากมายืนในใจหนูไหมไม่ต้องยืนที่อื่นยืนในใจกันค่ะ ใช่คนบางคนไม่ต้องยืนเถอะหาที่ยืนไม่ได้ ไม่ไหวหล่อมากพ่อแคปชั่นเยี่ยมแคปชั่นเดียวครบเลยและอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ไล่ออกครูลงโทษเด็กอนุบาลโรงเรียนช่วยผู้ปกครองดำเนินคดีนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์เป็นข่าวกันมาหลายวันแล้วแหละวันนี้มีศาลมีบทลงโทษ จากโรงเรียน มาอ่านให้ฟังกันนะครับผมจากเหตุการณ์พฤติกรรมการลงโทษนักเรียนที่เกิดขึ้นในวันพุธที่ 23 กันยายน 2563 โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ครับขอแสดงความเสียใจต่อนักเรียนและผู้ปกครองอย่างสุดซึ้งมาณ โอกาสนี้และขอแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้เร่งติดตามสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างต่อเนื่องพบว่าในวันที่ 24 กันยายน 2563 ครับได้มีผู้ปกครองเข้ามาร้องเรียนว่า บุตรหลานถูกคุณครูพี่เลี้ยงได้แก่นางสาวอนุมาปลอดโปร่งทำโทษเกินกว่าเหตุผู้ปกครองจึงขอเข้ามาตรวจสอบภาพวงจรปิดข้างในนะครับผมห้องเรียนระดับชั้นอนุบาล 1ทางโรงเรียนได้เปิดห้องประชุมเพื่อรับรองผู้ปกครองและให้ผู้ปกครองได้ดูภาพเหตุการณ์โดยผ่านจอโปรเจคเตอร์เหตุการณ์ดังกล่าวต่อหน้าโดยมิได้มีการปิดบังความจริงหรือตัดต่อเนื้อหาแต่อย่างใดนะครับอันซึ่งจะทำให้เกิดความบิดเบือนปรากฏว่าภาพที่ออกมาเนี่ยภาพครูพี่เลี้ยงได้ลงโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุจริงทางโรงเรียนจึงได้ติดตามนางสาวอนุมาปลอดโปร่งมาชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้น โดยนางสาวอนุมาปลอดโปร่งได้ยอมรับว่ากระทำการและใช้วาจาไม่เหมาะสมต่อนักเรียน เป็นเหตุให้นักเรียนได้รับความเสียหายทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ จึงให้พ้นสภาพของการเป็นบุคลากรของโรงเรียนทันทีและจะลงโทษทางวินัยต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นลำดับถัดไปนะครับ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้ร่วมกับผู้ปกครองครับนำคลิปไปแจ้งความที่สภ.ชัยพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับโดยลงบันทึกประจำวันณวันที่ 24 กันยายน 2563 ครับ โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ได้พูดคุยกับผู้ปกครองเพื่อร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวแบ่งเป็น 2 ส่วนครับได้แก่ 1. ด้านคดีความโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ครับจะคอยอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนและผู้ปกครองเพื่อดำเนินคดีแก่นางสาวอนุมาปลอดโปร่งและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องจนถึงที่สุดโดยโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ได้ส่งทีมกฎหมายคอยให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างใกล้ชิด 2. ครับด้านมาตรการการป้องกันแก้ไขปัญหาและเยียวยาโดยผู้ปกครองได้เสนอแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาหลายประการเช่นการติดกล้องวงจรปิดในโรงเรียนการเปลี่ยนครูประจำชั้นและการจัดให้มีนักจิตวิทยาดูแลนักเรียนรวมทั้งแนวทางการเยียวยาต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยจะมีการนัดพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 29 กันยายน 2563 ครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ยึดมั่นในการให้ความรู้และความเป็นธรรมต่อนักเรียนและสังคม มีความเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดอย่างสุจริตและสัตย์จริงโดยไม่ได้เพิกเฉยหรือเข้าข้างผู้กระทำผิดและแสดงความรับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีทั้งการสอบสวนอย่างเปิดเผยการลงโทษในส่วนของโรงเรียนและตามกฎหมายการปรึกษาหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงการเยียวยาแนวทางและแนวทางการป้องกันเพื่อให้โรงเรียนรักษาไว้ซึ่งคำมั่นสัญญาในการเป็นสถาบันแห่งการศึกษาที่ปลอดภัยไว้ใจดังเดิมต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นแถลงการของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ โรงเรียนสารศาสตร์ โรงเรียนสารศาสตร์อะไรนะโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ จะบอกว่า เขาไม่สมควรเป็นครูเลยแหละนะครับผมนะถ้า คือเขาไม่สามารถเป็นครูได้เลยแม้กระทั่งโรงเรียนไหนก็ตาม ขอสนับสนุนครับให้แรงต้องบทกฎหมายรุนแรงอย่างถึงที่สุดนะครับ